มาอีกแล้วสูต่างชาติที่บูลลี่สำเนียงไทย แต่รอบนี้เป็นครูคนจีนที่สอนภาษาอังกฤษนะจ๊ะ หลายคนก็แท็กฉันให้ไปตอบโต้ฉันบอกว่าฉันเป็นคนเรียบร้อยนะเขาพาดพิงสำเนียงเราแบบนี้จ้ะ
我发现去泰国旅游啊，如果你英语很好，呵呵，一点鸟用都没有，因为他们的英语都是泰式的。
When you speak perfect English in Thailand, it's useless. เวลาที่คุณพูดภาษาอังกฤษแบบ perfect เลยนะ ที่ประเทศไทยนี่บ่มีประโยชน์นะคะ
因为他们的英语都是泰式。
เพราะคนไทยเข้าใจแค่ภาษาอังกฤษในแบบไทยๆเท่านั้น เขาก็ยกตัวอย่างหลายประโยคเลยที่พูดแบบ perfect English ไปแล้ว แล้วคนไทยฟังไม่ออก จนเขาต้องใช้สำเนียงให้เหมือนที่คนไทยพูดเป๊ะๆ เราถึงฟังเขาออก
Hey, excuse me, do you know where is Starbucks? Starbucks. 是啊，สตาร์บัคอ่าสตาร์บัคเฮ้ stupid บักกะยาเหรอ
Excuse me, do you know where Starbucks is? โทษนะครับ ไม่ทราบว่า Starbucks อยู่ที่ไหนหรอ เขาพูดโดยสำเนียงโอเคเลย แต่คนไทยตอบเขาว่า ฮะ ฮะ เขาเลยบอกว่า Starbucks เราก็เลยฟังเขาออก อ๋อ Starbucks เหรอ อันนี้ไง เขาก็ยังยกตัวอย่างคำศัพท์ที่คนไทยออกเสียงเป็นเสียงเดียว แล้วก็ชอบไปเน้นเสียงที่พยางค์ท้าย อย่างเช่น 7-Eleven Sauce Strawberry ซึ่งก็พูดจริงๆว่าเราก็ออกเสียงแบบนั้น แล้วคุณจะให้ฉันพูดเป็นสำเนียง perfect เพื่อ อยู่ประเทศบ้านเราน่ะ จะมาอีกาไป 7-Eleven ไหม อยากกินซอสมะเขือเทศไหม วันนี้อยากกิน strawberries มาก ๆ เลยอะสถานการณ์มันบ่ได้อีหลีสูคุณจะมา perfect ตลอดเวลาก็บ่ได้แต่อันนี้ฉันให้เป็นความรู้นิดนึงถ้าออกเสียงถูกต้องนะคะ 7 11 7 11 sauce นี่ก็จะ sauce sauce strawberry นะจ๊ะ strawberry strawberry ตอนแรกฉันก็คิดว่าเขาทำคลิปสนุกสนุกเรียกยอดฟอลยอดไลค์แล้วก็ยอดวิว แต่ตอนจบโซ
Cannot meet you นะ I have to work hard นะ Oh, I have to take care of my family, my cow and my buffalo.
ก็เลยต้องขออนุญาตทำคลิปนิดนึง เอาแบบเบาๆนะ เพราะฉันเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็สุภาพนะ While it's true there are differences in pronunciation and accent มันก็จริงแหละที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างการออกเสียง แล้วก็สำเนียงเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษกัน It's important to remember that language is a tool for communication. ภาษามันคือเครื่องมือของการสื่อสาร and the goal is to be understood, not to achieve perfection. และเป้าหมายคือการทำให้ผู้อื่นเข้าใจเรา ไม่ใช่การพูดได้อย่างสมบูรณ์แบบ We are not native speakers. พวกเรานะบ่แม่นเจ้าของภาษาจ้ะ As a Thai content creator, I'm proud of our efforts to learn and improve our English skills. และด้วยความเป็น content creator คนไทยนะคะ ฉันก็ภูมิใจมาก ๆ เลยในความพยายาม ที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาภาษาอังกฤษของคนไทยทุกคนจ้ะ Accent หรือว่าสำเนียงนี่ มันเป็นส่วนหนึ่งของภาษาอังกฤษ คุณจะพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงไหนก็ได้ คุณจะพูดสำเนียงอีสาน สำเนียงเขมรเหมือนแถวบ้านฉันก็ได้ หรือคุณจะ British Beatles American หรืออีหยังก็ตามก็แล้วแต่คุณ คุณจะบอกว่า "I don't know" คือฉันไม่รู้ I don't know จังซี่ก็ได้ You don't know เรานี่อันนี้ก็ได้นะ เอาแค่เราคุยกันรู้เรื่อง สื่อสารกันใช้ชีวิตร่วมกันได้รู้เรื่องขายของทำมาหากินได้ มันจบ So and you, Mr. Young แล้วคุณนะ Mr. Young นะ you are also an English teacher. คุณก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ We both are content creators. พวกเราทั้งสองนี่ก็เป็น content creator เนาะ We have the power to influence and inspire people. เราก็มี power ที่จะจูงใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน Remember these words. ให้จำคำเหล่านี้นะคะ Empathy, understanding and respect in cross-cultural communication. เอาซ้ำนี่ละสูความเรียบร้อยมันหายไปหมดแล้ว